กระเป๋าสตางค์ซิปรอบใบยาวรุ่น Zeppin ค่ะ รุ่นนี้นะคะเราใช้หนังวัวที่นุ่มมากนะคะ แล้วก็มากับดีไซน์ที่มีมุมมนเนื่องจากเราเย็บจากด้านในแล้วก็กลับแบบออกมานะคะ ส่วนที่ด้านในนะคะจะมีช่องบัตรทั้งหมด 16 ช่อง และด้านนอกมีช่องบัตรให้อีก 1 ช่อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นช่องบัตรแบบไหนบ้างนะคะ ก็จะเป็นช่องบัตรที่โชว์หน้าบัตรแบบนี้ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีช่องพิเศษคือเป็นช่องที่สามารถซ่อนบัตรได้ที่ด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งก็เหมาะกับการเก็บใบขับขี่หรือบัตรประชาชนบัตรสำคัญที่ไม่อยากให้ใครเห็นนะคะ และกระเป๋าตังค์ใบยาวนะคะ ข้อดีของเขาคือสามารถใส่แบงค์พันได้โดยไม่ต้องพับค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะ สามารถใส่ได้ทั้งหมด 4 ช่องค่ะ แล้วก็มาพร้อมช่องเหรียญที่เป็นช่องซิปนะคะ เก็บได้ไม่หล่นแน่นอนค่ะ แล้วก็มีช่องสลิปให้อีก 2 ช่องค่ะ เมื่อปิดซิปเรียบร้อยนะคะ ก็จะหนาขึ้นนิดนึงตามปริมาณของที่เราใส่ลงไปค่ะ และที่ด้านนอกนะคะ ด้านในจะมีช่องบัตรให้ 1 ช่อง สามารถพกพามือถือได้ถ้าเป็นแบบบางหรือว่าเคสบางนะคะ ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.hatsukoibag.com ติดต่อสอบถามสินค้าได้ทาง LINE @Hatsukoi เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ